สวัสดีนะคะทุกคนมุกสตูลรีวิวนะคะเมื่อคืนพี่ซ่องได้เนื้อมาเยอะมากเลยมุกก็ทำการทำทันทีพี่ซ่องเป็นลักวัวใครมาได้มาลุยเม็ดเลยพี่ซ่องว่าบ้าเออวัวคนลมก็เลยให้มานะก็เลยแบ่งกันเป็ดคนไอ้โรก็ไม่รอช้าเลยนะคะทำตัวหลากูเหนื่อยข้าวแล้วนี่มึงจะทำอะไรกูกินนี่ที <laughs> แม่ก็ทำการตื่นตั้งแต่หัวรุ่งนะทุกคนมาซับโดกนะคะแล้วก็เอาต้มแม่ว่ามึงไปหายอดม่วงมาไปซ่องไปเดี๋ยวใส่ยอดม่วงกินร้อยซ่องว่าไม่เอาเดี๋ยวเอาต้มดีว่าแม่ต้มซุปว่าแม่ก็ว่าแล้วแต่เลยเดี๋ยวแม่ซับไว้ให้ตึงสู้ข่อยส่งกันเอาเองนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นการเออส่วนที่เอาเก๋งนะทุกคนส่วนวันเนี่ยเสือร้องไห้เอามาเดี๋ยวทำซอยจุ้อายมึงกินไหมบัวไม่เอาพี่ซ่องว่าเห็นว่าชอบเลยในคลิปว่าอยากกินอยากกินไอเราก็ไม่ห้านกินทุกคนเออหมุกชอบเลยคลิปก็จริงแต่ว่ากันแต่ว่ากินดิบๆแบบนี้ไม่ห้านจริงๆอะเนาะทุกคนเดี๋ยวไม่ด่ากันนะส่วนนี้ก็จะทำเป็นเนื้อเด็ดเดียวนะทุกคนแม่บอกว่าตัวเดียวตาเด็ดเร่งตัวเดียวมึงเอาไปตากเลยนะมุกก็ทำการเอาใส่ถาดตั้งไว้ก่อนนะคะทุกคนรอให้แดดแรงแล้วก็เอาไปตากแดดนะทุกคนแม่ว่าเอ้ยมึงชอบจุกก็เลยทำให้นะเออก็จัดไปทุกคนนะขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จัดใส่ถาดไอ้เรียบร้อยนะคะรอให้แดดแรงนะคะทุกคนแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะทำเป็นเนื้อแดดเดียวทุกคนเป็นการถนอมอาหารด้วยนะทุกคนและก็เป็นการที่ว่ามุกยากด้วยนะทุกคน อันนี้ก็รอวนไปนะคะทุกคน จัดใส่ถาดให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จที่ทุกคน อุ้ยได้กินประหยัดไปไล่มือทุกคนอันนี้ก็รอก็ <coughs> ไอเราก็ทำการเดินนะคะเดินไปตากได้แล้วนะคะเพราะแดดมันเริ่มแรงแล้วทุกคน ก็ทำการเดินมาหน้าบ้านเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เดินเรื่อยๆตอกแตกตอกแตกตอกแตกนะคะพาไปตากแดดนะคะทุกคนเห็นไหมที่ฟ้าฟ้านั่นก็คือตีตากปลาเค็มมุกเลยแล้วก็ตากเนื้อที่ให้แม่ทำเนื้อแดดเดียวให้นะคะทุกคนไอ้นี่ก็ตั้งแล้วก็แลเรียบร้อยว่าเฮ้ยมันจะเล่นไม้มันจับไม้นะคะทุกคน ก็จัดแจงให้เรียบร้อยนะคะทุกคน รอให้แห้งนะคะแล้วก็เตรียมตัวกินนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนโอ้ยรอตรงนี้ก่อนนะน้องเดี๋ยวมารับ